วัดใดนอนี่นะเดี๋ยวพาเยี่ยมชมพี่น้องเดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลก่อนอันนี้คือวัดใดวัดบ้านนายางแต่ว่าเป็นเห็ดกัวเปากำลังส้างกัมีอันนี้นี่ยังอันนี้วัดดอนวัดยาง อันนี้คื้มาบ้านบ้านนายางบ้านกับบ้านนวือวั่านตวัดดอนยางเอกี้นเป็นวัดยางเต็มเออซื้อว่าวัดบ้านดอนยางพี่นางเดี๋ยวจะน้ยาไปเยี่ยมชมวัดบ้านดอนยางก็ขึ้นอยู่กับบ้านนายางบ้านน่ายางนี่ก็เมืองทุรคมแขวงเวียงจันทร์อันนี้ยิบจังไดเออยิบไว้ให้เพื่อพจะมาซื้อเข้าไปบูซาอะไรเนาะ อเป็นว่ามันประจำยี่นี่เลยตัวนี้แมันบอกอ้มอามานี่เป็นว่าเตรียมไว้บริการผู้ที่เวียมีนำใจใส่ศรัทธามา,ขอ,าขอรพบ,บูชามาสักการะนบไหว้เพื่อเพื่อ,อขอพรอนันใดอันหนึ่งก็ได้มีขันหาคอยให้ มีอันนี้ความสะดวกให้พอแห้งแล้วมีแต่อันสแกนปุ๊บแล้วก็ฮับปับ๊บโหลดเดชมันมีสแกนให้พร้อมอันเบิ่งห่อกล่องเพิ่นห่อลังห่อกล่องขี้กล้วยกี้ยังกี้กล้วยกี้มันอันนี้เพิน่นเพิ่นมีเื้อพิเศษบ่สำหรับอันหลังนี่นะอันเื้ออัน อ่านต้องได้อ่าน nhau ออันนี้มันศรัทธาเพื่อนเนาะจะเฮาอยูมเดี๋ยวพื่นแหละภาพส่วนพื่อนอะเพื่อนยับมาทั้งนี้นะดูดูช่วยๆพี่เด้เออช่วยทั้งนี้เด้กลวยเห็นเพื่อนกวยกันเด้ใหญวยเดเออช่วยกันได้มาหนาเด้เออบัดนั้นก็จังมาอุดหนุนกินกี ขึ้นบ้านก็มีเด้ออ๋อแบบกล้วยเนาะอันเชี่ยโมงวนกันเอินวันในเอินวันมักตูนมักเติมมักพักมักตูนเอินคนเลยแนวเดียวเติร์นคนละแนวนะจะได้มาฝีไม้กล้วยเดือจวกต้นกล้วยครับบริการเพื่อว่าผู้อยากอุ่นท้องเนาะประเภทมันประเภทลิ้งพียฮอดไข่ลูกพร้อม เี๋จะต้องขึนเราจะน้อยเขาจะขึนไปขึ้นไปได้เนาะเพื่นบ่ได้นั่นที่เป็นียวอืมอันบอ่โอ้ถือว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการอันนี้มนทาเวชยุวันตินี่มนบ่อันนีอัทาวเวียุวรนสององค์ใส่มกงาดำมางาดำนบ่เด็มาง่าดำยาดีด้งาดำเนาะ บ่ได้บ่ใส่สุบเอ้าสุบใส่สุบเนาว่าใส่สุบก็ได้หรือไสเฮาตําตาบายเข้าอันนั้นเลยบ่แม่นว่านี่วผู้ขายนี่อ่าแม่นอยู่วะไอ้ลูกสาวมันถูกขายมีหยังแดแนะนําดูผักอีหยังผักกูดเออเอาอีหยังแงเออเอาแงขมเอากล้วยกล้วยหยังกล้วยงาวกล้วยงาว อันพักแงงผักแงงผันแงงอ้เออเอาโอ้มีหลายอย่างพี่น้องหมักงาหมักทัวเฮอ่าดอกอยังก็ดอกลินไม้เออเดี๋ยวกันเด้อจังให้นุ่มแม่ป้าลงมาเบิ่งน้ำเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเทิงหุ่นควันท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวมาเทีย่ยวชมอันพญานาคก่อนพี่น้องเบาสอง,ององอยู่ทางด้านหน้าบอกอักใหญ่ๆเลย คิดว่าเป็นลงเป็นสีขาวบริสุทธิ์งามหลายเดี๋ยวเอามีโอกาสได้พามาเยี่ยมชมอีกทียหนึง่งซื้อเสียงเลี้ยงน้ำก่อนก็ไฟเขาจะกวนหรือส่เอยก็คกรคือการนันทิบบี้ไงไส้กระซูกับตัวกับไฟกัะะฟน ที่เขาเห็นก็นเป็นแบบซื้อของภูที่ว่าศรัทธาสร้างเนาะพี่น้องเป็นซื้อของเพิ่อนอกลุ่มบริษัท K.P. 79. เจเก้าจำกัดศรัทธาอสององค์บใหญ่แหลนล้อมรอบไปทั้งด้านนั่นเดี๋ยวเขาจะวนมาทางด้านนี้บ้างก่อน สัมผัสผิวผิวพิ่นก่อนเป็นลักษณะใดเออน่นนาทาวนสวยสดงดงามสำหรับองค์นี้ล้วเป็นสีขาวบริสุทธิ์เดี๋ยวเราจะน,นำเบิ่งห่างๆนอยนึงก่อนเบิ่งจ้อหลมันบกแกมดิ บริด้เข้ามาจจกเที่พี่น้องส่วนลายก็มีแต่กก่แวมกก่แวมอยู่ทางบ้านน้ายางเมืองโทรคมแขวงเวียงจันทร์วัดดอนยางสือวัดนะยาวเกี่ยวออมมาทางหลังพี่เลยได้หนีิเดี๋ยวเอาจังเข้าภายในเอาเบิ่งงันพาเที่ยวสม ล้อมรอบนอกทางด้านหลังนี้ซะก่อนที่ห่างเพิ่นจะมาอยู่ในจุดนี้ทางนี้กจะเป็นป่าป่าไม้สมศสตศรทธาสร้างก็มีสื่อตะละท่านที่มามรร่วมศรัทธาสร้าง ั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำมไหเบิงทางด้านหางก่อนจังขึ้นไปหาทางด้านหัวพระองค์เิ่อนองค์สีทองเรื่องอามเป็นลักษณะเดียวกันเนาะสององค์ส่วนพระยานาค มาสัมผัสแล้วก็ขอพร <ฮะ S 1> กับเพิ่นได้เนาะสองสามเสียนองคหนึ่งจะมีสามเสียนอืเดี๋ยวฮขาไปเย้มชมทางดันในกันเลยไปมา มย่ยมสมตานดันในก่อนูคองสามของใหญ ไปถ่ายคลิปอยู่ในแป๊บหนึ่งก้บพมีอันในหลายมิตรที่พาเที่ยวส่งไปรอบๆภายในนี้สักก่อนนะเป็นบุมีสื่อบอกก็เลยเอื่อนบุตรว่าจีเอื่อนว่าพระอันใดกันแทะไม่บริเนจใจ สองสาม,สามองค์งานผ่านมาสามองค์ละคลายแก้วมรกต ต้องพบองค์ขอขาวขาวบริสุทธิ์ เป็นโลหะถึงว่าเก่าแก่ยังอยู่ในสภาพเดิมเป็นโลหะคล้ายอันสำลิดหรืออนันใดนึงนี่เนาะันนี้ใจเพราะว่าบนมีความวุ่นว เคนหากํำลังสร้างเรื่องใหม่ๆก็เลยว่าท่านได้ใส่ซื่อศอึกษาพร่อปันใดซื่อที่เห็น,นก็มิจะซื้อแบบศรัทธาสร้างรวมศรัทธาจะมีประมาณนี้พี่น้องสำหรับวัดดอนยางเดี๋ยวเาจะลงไปทางด้านหน้าอีกทีหนึ่งเบื่งภาพรวมๆ นี่ก็เป็นภาพโดยรวมกติยู่ประมาณนี้แหละพี่นอ้องนี่ท,ว,ทวีตชวนสององค์เว่าการสร้างก็ได้สวยงามส่วนนี้ก็เป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนาะด้านเพืองเพิงทางกำไส้อยากขาวไปหมดทั้งกล้องทั้งอันนั่นเลยเนาะทางหกเพื่อน มันมาทางด้านข้างเนี่ยถือว่าเพิ่นกำลังอยู่ในระหว่างการาบูรณะซอ่อมสร้างอันนี้ก็ยังทำการสร้างบทันในสำเร็จอันนี้คือขั้นตอนการเพิ่นกำลังสร้างเนาะหลักการสร้างของเพื่อนจะเห็นเป็นโค้งเล็กแลก้วก็ ยึดด้วยตะไคร์ตะนางเนาะเอินตะนางอยู่แล้วเอินตะนางตะนางลวดคึงเพื่อให้ปูนมันมีความแน่นหนานั่นเองก้นตอนการสร้างเป็นขั้นใดยางขึ้นไปเพื่อให้พุทธิวามา,าเสียงโชคหรือเ่าขอพร ประสบความสําเร็จอันใดนหนึ่งสิ่งที่เขาหวังเพื่อนกเกษตคันใดขึ้นแล้วก็เพื่อไปรอดส่วนหลายเพื่อนก็จะมีผู้นิยมมารอดกลับไปกลับมาสําหรับอันองพญานาคข่าวองค์ข่าวและองค์สีทองด้านนั่นที่เขาเห็นส่วนทางด้านนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าคืออันใด เคนมีแท่นจารึกเดี๋ยวเราไปอ่านเบ่งแท่นจารึกโอ้อ่านออกว่าน้อกคือโตหน่อยแต่เนาะพี่น้องเอเอเห็นบ่อเดี๋ยวเบ่งใกล้ๆก่อนอืบ่เห็นมน,นจากเรื่องพระธาตุยอดเจ้าวัดดอนยางวิเวกสร้างคืนเมื่อ,อวันที่เก็ดเดือนสอง ปีสองพันสิบสคืนสิาคำเดือน3พออ 2, 5, 5, 5, 4, อาพศ25งพัอ่เพื่อบรรจุพระ,พ,ะ,ะพุทธทหูที่ทิเปเพและพระธาตุอัลลหัน ตะาทาตจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นทีสักระบูชาของชาวพุทธทุกทั่วหน้าทุกทั่วหน้ากันเนาะยังมีกันอีกอเจ้าศรัทธาสร้างอันนี้มันลายซื้อของบุทธิวา่าศรัทธาเป็นมูลค่าเท่านั้นเท่านี้เพิ่นกัจจีวาไปฮันล้วพพ่เนาะเป็นเท่นจารึก ก็สุกแล้วก็เป็นอาพระธาตุยอดแก้วนั่นเองกล่มหมายเพิ่นเยนไว้พระธาตุยอดแก้วอวัดดอนยางวิเวกอืมเพิ่นก็นสร้างขึ้นเมื่อเดือนสองปี2012นั่นเองอยู่ทางวัดอดอนยางเพิ่นเมืองทุลคม แข้งเวียงจันทร์เอากระจีดะถ่ายทำไปรอบๆบริเวณนี้ให้เบ่งน้ำกันสมเทียบบ้านเพิ่นเมืองลาวบ้านเพิ่นเมืองเฮาบ้านเฮาเมืองเพิน่นกระจีมีพอประมาณซัมนี้พี่น้องก็พอขอบใจที่ให้การรับชมเพื่อ พุทีิยังบม่ท่านได้ผ่านไปผ่านมาบม่ท่านได้เห็นเนาะหรือว่าพุทีิอยู่กว่างอยู่ไก่จังีนนะเพื่อได้ศึกษาเปลี่ยนความหูเปลี่ยนความคิดความอ่านกันว่าเออเพิ่อนอยู่จังไดเพิ่นก็มีอันนั้นอันนี้คือกันกับเฮาบ่สมเทียบกันเนาะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเออสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งฮักแพงขอบใจทุกท่านที่ให้การรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี